สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักประจำปี 2566 สำหรับผู้ที่เกิดในราศีธนูนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีธนู ใน part นี้ในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดกันถึงในเรื่องราวของสุขภาพกันอย่างเดียวนะครับ ไม่พูดถึงในเรื่องของอื่นๆนะครับ โดยรวมอันนี้ไพ่ที่เห็นที่วางอยู่นี้ จะเป็นคลิปเขาเรียกว่าไง เป็นไพ่ที่เปิดตอนคลิปโดยรวมประจำปีนะครับ ส่วนไพ่สุขภาพขึ้นมาเป็นใบนี้ พระกฤษณะ นะครับ พระกฤษณะในเรื่องของสุขภาพปีนี้ยังเป็นปีที่สุขภาพยังค่อนข้างที่จะดี นะครับ ถ้าท่านใด ที่ยังป่วยอยู่ เดี๋ยวเราจับไพ่เพิ่มกันนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ยังป่วยอยู่ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกัน ป่วยอยู่จะมีโอกาสที่จะรักษาหายไหม ป่วยอยู่ค่อนข้างที่จะเครียด นะครับ หายแต่ใช้เวลาหน่อย นะครับสำหรับท่านใดที่ป่วยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หายเหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อยู่ที่ว่าเราเดินทางไปพบแพทย์บ่อยมากที่แพทย์ สั่งมากน้อยขนาดไหนนะครับ นะควรทำตามที่แพทย์สั่งให้ได้ทุกอย่าง โอกาสหายมีอยู่นะครับ ส่วนสุขภาพโดยรวมสำหรับอย่างที่บอกไปเป็นปีที่สบายๆ สุขภาพโดยรวมก็ยังถือว่าดี ที่จะต้องระมัดระวังคือในเรื่องของการกินของหวานเล็กๆน้อยๆนะครับ การทานอาหารการกินนะครับ ในเรื่องของความวิตกกังวล ในเรื่องของความเครียด นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรฮะ สุขภาพโดยรวมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็ยังเป็นไพ่ที่ดีอยู่ ส่วน ท่านใดที่ จะต้องมีการเดินทางไปนั่นไปนี่บ่อยๆ มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุบ้างไหม นะครับ อุบัติเหตุคิดว่าไม่น่าจะมีนะครับ จาก3ใบนี้ ก็ในเรื่องของอุบัติเหตุผมมองว่า คิดว่าไม่น่าจะมี อาจจะมีอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นการไปไหนมาไหนก็ควรเดินทางด้วยความระมัดระวังน่าจะดีที่สุด นะครับ จากตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเรื่องของสุขภาพ โดยรวมแล้วก็ดีฮะ ผมไม่แน่ใจว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอะเราจะถามคำถามกันว่ายังไงกันดี นะครับ ก็โดยรวมจากไพ่ในชุดนี้ผมมองว่าสุขภาพก็ยังดีอยู่ฮะ อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ มีปัญหาอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ ปวดเมื่อยตามบ่าตามไหล่ หรือว่าทำอะไรท่าเดิมเป็นระยะเวลายาวนานนะครับนะ ส่วนท่านผู้หญิงให้ระมัดระวัง การปวดประจำเดือนต่างๆ ประจำเดือนมาไม่ตรง อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่เมนหลักอะมันอยู่ที่ความคิดความเครียดมากกว่านะครับ คุณอย่าเอาความเครียด มาทำให้มันเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องผ่อนคลายบ้างนะครับถ้าเกิดท่านใดชอบเข้าวัดทำบุญก็ลองเข้าวัดทำบุญจะช่วยให้คุณผ่อนคลายได้มากหรือว่าเกิดท่านใดชอบไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจก็พยายามหาเวลาของตัวเองนะครับไปพักผ่อนหย่อนใจก็จะทำให้คุณดีมากยิ่งขึ้นนะครับสุขภาพเขาเรียกว่าไงสุขภาพจิตมากกว่าให้ดีมากยิ่งขึ้นไม่ได้บอกว่าคุณจะเป็นบ้าหรือเป็นอะไรนะแต่ว่า คนเราอ่ะถ้าสุขภาพจิตไม่ดีอ่ะทุกอย่างมันก็จะทำให้ดูแบดไปหมดทำให้มันดูแย่ไปหมด นะครับโดยรวมแล้วสุขภาพผมว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรเอ๊ะแล้วเราจะทำคลิปอะไรต่อไปล่ะ ในเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุไปแล้ว มีอะไรที่จะต้องกังวลบ้างไหม สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในครอบครัวแล้วกันเนอะ สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในครอบครัวเป็นอย่างไรบ้าง โดยรวมแล้วก็ยังดีอยู่ฮะนะครับ โดยรวมแล้วก็ยังดีอยู่แต่เทพพระเสาร์ว่ายังอาจจะมีความวิตกกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายสมมุติว่าถ้าเกิดท่านใดป่วยนะ อาจจะมีความวิตกกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นก็ใช้จ่ายตามที่มันควรที่จะเป็นไปนะเพราะว่าเทพธิดาพระจันทร์นะ สมมุติว่าถ้าเกิดมีค่าใช้จ่ายเยอะสุดท้ายแล้วคุณก็จะต้องหาทางออกจนได้อยู่ดี นะครับไม่ต้องกังวลไปก่อน นะครับรอให้มันถึงเวลาแล้วค่อยจัดการมัน นะสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังค่อนข้างที่จะดีนะครับสุขภาพของลูก สุขภาพของลูกท่านใดมีลูกนะครับบุตรธิดาเป็นอย่างไรบ้าง บุตรก็ยังโอเคฮะนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ป่วยก็รักษากันไปตามเงื่อนไขหรือว่าข้อควรที่มันจะเป็นนะครับให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางไกลเป็นหลัก เดินทางไกลในที่นี้หมายความว่าไม่ใช่ว่าเดินทางไกลแล้วจะเจออุบัติเหตุนะครับหมายความว่า เดินทางไปเจอผู้คนเข้าสังคมเหมือนไปโรงเรียนหรืออะไรพวกนี้ ลูกของคุณอาจจะมีการติดนู่นติดนี่กลับมาอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่โดยรวมแล้วคิดว่าไม่ได้เป็นหนักมาก นะครับ สุขภาพของตัวคุณเองล่ะ อันนี้ยังไม่ค่อยดีนักเพราะดูเหมือนกับว่าหักโหมกับในเรื่องของการทำงานค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ หักโหมกับในเรื่องของการทำงานค่อนข้างที่จะเยอะอาจจะมีการติดเชื้อหรือว่าท้องเสียหรือว่า เป็นไวรัสต่างๆอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้น3ใบนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเคร่งเครียดจากในเรื่องของการทำงานเป็นหลักหรือว่าการใช้ข้าวของที่ไม่ค่อยสะอาดอะไรล่ะสะอาดนะครับ การใช้ข้าวของที่ไม่ค่อยสะอาดนักนะครับควรระมัดระวังเรื่องตรงนี้ไว้บ้าง โอเคนั้นผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของสุขภาพไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรมากนะ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดมีข้อชี้แนะในเรื่องของสุขภาพหรือว่ามีคำถามที่จะถามเข้ามาเกี่ยวกับราศีธนูนะ นะครับ ลองถามเข้ามากันได้ แล้วก็ ผมจะตอบในคลิปถัดๆไปให้แล้วกันนะครับ ในอาจจะเป็นคลิปประจำเดือนหรืออะไรพวกนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ในเรื่องของสุขภาพก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ